ที่จังหวัดสงขลาทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามหาเจ้าของโพงพางเพื่อที่จะมาดำเนินคดีนะคะหลังจากที่มีการติดประกาศแจ้งเตือนบอกว่าให้รื้อถอนเครื่องมือประมงผิดกฎหมายภายใน สิบห้า วันไปแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็มีความพยายามที่จะให้รื้อถอนมาหลายรอบแต่ว่าก็ถูกต่อต้านจากมวลชนค่ะ ชุดสืบสวนทั้งจากตำรวจภูธรและตำรวจน้ำของจังหวัดสงขลาเร่งพิสูจน์หาเจ้าของเครื่องมือประมงโพงพางในร่องน้ำทะเลสาบสงขลานะคะเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีหลังจากวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดสงขลาได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสงขลาสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สี่สงขลากองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำได้ร่วมกันออกปฏิบัติการล่องเรือติดประกาศแจ้งเตือนผู้ครอบครองให้รื้อถอนเครื่องมือโพงพางที่อยู่ในร่องน้ำทะเลสาบสงขลาขนาดกว้าง สามร้อย เมตรมีความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรตรงนั้นไปกีดขวางช่องทางการเดินเรือนะคะ
การสำรวจก่อนหน้านี้ครับพบว่ามีโพงพางบริเวณหัวพญานาคไปจนถึงท่าเรือประมงใหม่ท่าสะอ้านมีจำนวน สิบสาม แถว หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ช่องนะครับมีการปิดประกาศทั้งหมดแล้วโดยขอให้เจ้าของหรือว่าผู้ครอบครองรื้อถอนออกจากบริเวณดังกล่าวภายใน สิบห้า วันนับจากวันปิดคำสั่งถ้าไม่มีการรื้อถอนภายในกำหนดก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของโพงพางตามที่พิสูจน์ทราบเอาไว้ครับแล้วก็จะร่วมกันรื้อถอนต่อไป
ที่ผ่านมาก็มีการแก้ปัญหาเครื่องมือประมงโพงพางที่ไปกีดขวางร่องน้ำในทะเลสาบสงขลา มีความพยายามที่จะไปรื้อถอนเครื่องมือดังกล่าวออกมานะคะแต่เมื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายก็ไม่สามารถไปรื้อถอนได้เพราะว่ามักจะมีการรวมตัวกันของกลุ่มที่ทำเครื่องมือโพงพางเหล่านี้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ แม้ว่าจะมีการปิดประกาศไปหลายครั้งแล้วในที่สุดเรื่องก็เงียบหายไปไม่เคยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาได้ค่ะ